เรื่องของการบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยเฉพาะที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ โดยทางศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการก็เปิดศูนย์ในการรับบริจาคเงิน แล้วก็สิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ที่จะนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ก็จัดขึ้นที่บริเวณลานศูนย์การค้าฝั่งแมคโดนัลล์ครับ ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์สมุทรปราการร่วมกับกลุ่มจิตอาสานักวิทยุสมัครเล่น มดงานสป59 สมุทรปราการ และบ่อตกกุ้ง 99 ที่รัก เปิดศูนย์รับบริจาคเงินและสิ่งของไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย น้ำท่วมนะครับ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 กันยายน 2567 โดยมีลูกค้าที่มาจับจ่ายซื้อของภายในศูนย์การค้าโรบินสันสมุทรปราการ และผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคเงินและสิ่งของ โดยภายในงานก็มีวงดนตรีมดงาน นักดนตรีจิตอาสาจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็วง Little Prince มาแสดงดนตรีเปิดหมวก เพื่อระดมเงินและสิ่งของส่งต่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย และให้ทุกคนสามารถก้าวผ่านความยากลำบากในวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้
ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ
เชิญได้ตรงนี้เลย
ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปอย่างด้วยดี
โอเคนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ได้ตีน้อง
แล้วก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัย แล้วก็ฟื้นฟูจาก
ช่วยผมจับขึ้นแล้วกันนะฮะ
วิกฤตอันนี้ได้เร็วที่สุดนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ครับ
มาร่วมสนุกกับพวกเรานะครับ ที่ชอบผลงานเพลงไหนขอได้นะครับถ้าเล่นได้เดี๋ยวผม
ครับสวัสดีครับผมชื่อชาวลิตภูมินีนะครับหรือว่าเชานะครับเป็นกลุ่มจิตอาสานักวิทยุสมัครเล่นมดงานสป59สมุทรปราการของเราแล้วก็กลุ่มนักดนตรีจิตอาสาสมุทรปราการของเรานะครับได้ร่วมกับ โรบินสันสมุทรปราการของเราเมื่อวันที่16นะฮะในการรับบริจาคสิ่งของทั่วไปนะครับ ที่ ส่งมอบให้กับผู้ประสบภัยทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานของเรานะครับแล้วก็สิ้นสุดวันพรุ่งนี้วันที่22นะครับ แล้วก็ถึงประมาณทุ่มหนึ่งฮะลูกค้าทางห้างก็เดินเข้ามาบริจาคอยู่เรื่อยๆนะครับเช่นผ้าอนามัย มาม่าข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็เสื้อผ้ามือสองที่สามารถใช้ได้นะครับ ทุกท่านที่แวะเวียนเข้ามาที่ห้างโรบินสันแห่งนี้นะครับแวะเวียนเข้ามาบริจาคสิ่งของต่างๆนะครับ